ของจริงไม่พูดของพูดไม่จริง อย่าคิดลอง ท่านเชื่อหรือไม่ว่าคนแบบนี้มีจริง หรือว่าตัวท่านเป็นคนแบบนี้ ลองสังเกตตัวเองดูครับ ว่าท่านเป็นสายลายมือกากบาท แล้วเป็นคนแบบนี้หรือไม่ เป็นคนในลักษณะที่ไม่ชอบพูดมาก เพราะว่ามีประสบการณ์เจ็บปวดรวดร้าว เจอปัญหาต่างๆมาเยอะ มันเป็นอารมณ์ที่ไม่อยากพูด ไม่รู้จะพูดไปเพื่ออะไร พูดแล้วมันมีความสุขมากหรือไง พูดแล้วมันได้เงินมากเข้ามาหรือไง นะครับ เอ็งให้เงินข้าไหมล่ะ ข้าจะได้รับไว้ ข้าจะได้พูดออกมา เรื่องบางเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องไสยศาสตร์ เรื่องราวลึกลับ เรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวทางด้านบวกด้านลบ ไม่อยากพูด ไม่อยากบอกใคร บอกไปเพื่ออะไร บอกให้เอ็งร่ำรวยหรือไง สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจครับ ดวงชะตาของคนลายมือกากบาทนะครับ ชะตาชีวิตมีเกณฑ์เดินทางไกล อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านทำอะไรประสบความสำเร็จโดดเด่นกว่าชาวบ้านเขา แต่ว่าถ้าเริ่มต้นจากนะครับต้นทุนน้อย เงินนะครับได้มาน้อย พ่อแม่ให้ต้นทุนมาต่ำนะครับ เกิดในตระกูลที่ไม่ค่อยมีทรัพย์สินเงินทอง แล้วยังไงล่ะ ความขยันความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท มันจะมีลักษณะพิเศษความโดดเด่นของตัวท่าน การที่ท่านจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน มันไม่มีคำว่าบังเอิญครับ บอกไว้เลย ไม่มีคำว่าบังเอิญนะครับหนึ่งข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีความโดดเด่น เส้นวิ่งมามันจบ มันต้องเจ็บ ต่อให้ท่านเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยนะครับ พ่อเป็นเจ้าของหมู่บ้านนะครับ เป็นเศรษฐีพันล้านนะครับ อสังหาริมทรัพย์ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นเจ้าของระดับประเทศนะครับ ใหญ่ระดับนั้นนะครับ ก็จะต้องมีความเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจ มันต้องมีเรื่องกดดันอะไรบางอย่าง เขาเรียกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด เพราะฉะนั้นตัวท่านจะต้องมีมารมาผจญเป็นเรื่องปกติของสายลายมือกาบาท แต่เรามาพูดถึงของจริงไม่พูดนะครับ นี่มันคือสายลายมือกาบาทครับ เหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับ ของจริงเขาไม่พูดเล่นกับท่านนะครับ ต่อให้ท่านเป็นสายลายมือกาบาท เขาไม่พูดเล่นนะครับ ถ้าท่านไปดูถูกเหยียดหยามไปลองดี เขาเรียกว่าลบหลู่นะครับ ลองลบหลู่องค์เทพดูสินะครับ ของเข้าตัวดิ้นทุรนทุรายแทบจะทนไม่ไหวกันมาเยอะนะครับ ไม่ได้กราบไหว้ครูบาอาจารย์นะครับ ไปแอบลักขโมยนะครับ อย่างนี้อันตรายครับ ของจริงเขาไม่พูดนะครับ เองทำของเองเองนะ เองเจอของเองเองนะครับ น่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระแวดระวัง ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ให้ร่ำรวยเกิดความคล่องตัว ของจริงเขาไม่พูดครับ นะครับท่านควรที่จะต้องสังเกตลักษณะท่าทางของจริง นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับมีความรู้เกี่ยวกับทางด้านเรื่องทางโลกนะครับเขาไม่บอกท่านหรอกนะครับไม่จี้จุด ไม่ทำอะไรให้ท่านรู้สึกว่า นะครับ จะต้องแก้ไขนะครับเขาจะเยินยอครับ นี่คือของจริง นะครับ ของจริงเขาไม่จี้จุดให้ท่านรู้ นะครับคนที่จี้จุดนะครับผมอาจจะเป็นคนที่มีเมตตาก็ได้ นะครับคอยบอกว่าท่าน มีข้อบกพร่องตรงไหน ให้ท่านไปปรับใช้นะครับ แต่สำหรับจิตใจที่ห้าวหาญเด็ดเดี่ยวของคนลายมือกากบาทเนี่ย เขาไม่พูดครับ เขาอาจจะทำเลยก็ได้ คลิปนี้เราพูดถึงเรื่องไสยศาสตร์นะครับจะไปพูดเกี่ยวกับเรื่อง นะครับทำมาหากิน นะครับใช้ชีวิตเจอคนในลักษณะฉลาดเฉลียวเฉลียวฉลาด นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เราพูดถึงกลุ่มของเรากลุ่มสายลายมือกากบาทเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ กลุ่มสายไสยศาสตร์บอกได้เลยครับ คนที่มีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวเรื่องพวกนี้คนที่มีวิชา นะครับเขาไม่พูดนะครับ เขาทำเลย ไม่ว่าจะเอารูปภาพของท่านไปปู้ยี่ปูยำ หรือว่าจะเอาไปท่องคาถาส่งอะไรมานะครับความเจ็บปวดเมื่อยล้าเกิดขึ้นในโชคชะตา ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ในเส้นเลือด เหมือนมีเข็มแทงอยู่ นะครับขึ้นอยู่กับลักษณะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับขึ้นอยู่กับนิสัยจริตของคนทำแล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นคำพูดคำจาของสายลายมือกระบาดท่านกำลังจูนติดเกี่ยวกับคนพวกนี้ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องระวังคำพูดเป็นอย่างมาก นะครับแต่ว่า เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าถ้าเจอของจริงเข้าไปนะครับ เขารู้ว่าเราเป็นในลักษณะดวงแข็งอำนาจบารมีวาสนา จะทำได้ยาก นะครับถึงแม้ทำมันเกิดผลแน่นอน แต่ว่า เรื่องราวเหล่านี้มันตามไปทุกภพทุกชาติตามติดไปจนวันตาย หมายถึงคนโดนกระทำนะครับ แล้วก็คนที่จะทำกระทำด้วยทั้งสองฝ่ายนี่แหละมันมีแต่ข้อเสีย และจะทำไปเพื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมามัวหลงมัวเมา ในมนต์ต่างๆนะครับเขาเรียกว่ามนต์ดำแล้วกัน นะครับมนต์ไม่ดีนะครับครูบาอาจารย์ท่านถึงบอกว่าวิชาเหล่านี้เอาไปทิ้งให้หมด นะครับอย่าไปแตะต้อง แต่ว่าสายลายมือกระบาดท่านก็รู้อยู่แล้ว มันเป็นในลักษณะอยู่นี้อย่างนี้อยู่แล้วดวงมันแข็งดวงมันไปจูนติดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันค่อนข้างที่จะโน้มน้าวตัวเองเข้าไปง่าย นะครับท่านจะไปสื่อท่านจะไปติดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันง่ายเหลือเกิน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าบุคคลท่านนี้เป็นคนที่มีลักษณะ เข้มขังมีอำนาจเกี่ยวเรื่องไสยเวท แน่นอนครับเราดูที่ตาครับ นะครับสายลายมือกากบาทกลุ่มของเราต้องรู้นะครับ ท่านต้องรู้นะครับอะไรที่แข็งที่สุดก็คือตานั่นเอง นะครับแววตานะครับท่านจะดูลักษณะโง่เฮงท่าทางใครก็แล้วแต่นะครับหน้าผากเถิกนะครับผมเป็นลักษณะ นะครับเส้นหวีบางเบานะครับดูได้ทั้งนั้นนะครับแล้วแต่ท่าน ตามลักษณะสไตล์คนลายมือกากบาทนะครับรู้ทางด้านเกี่ยวกับเรื่องหมอดูอยู่แล้ว นะครับโง่เฮงท่าทางท่านรู้อยู่แล้ว นะครับแต่ว่าท่านจะต้องดู ลักษณะแววตาอำนาจจิตนั่นเอง นะครับคนที่ของจริงอำนาจจิตจะน่ากลัวจะแผ่พลังรังสีออกมานะครับของจริงเขามีพลังจิตนะครับ เขามีรังสีออกมานะครับเพราะฉะนั้น นะครับคนที่มีในลักษณะ นิ่ง เงียบ มีรังสี ดูแล้วมีเป็นนางพญา นะครับร้ายเหมือนนางพญา นะครับหรือว่ามีจิตที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัว ครับแต่ต่อหน้าต่อตาเขาอาจจะทำหน้าเฉย นะครับไม่รู้ภาษา ก็คือว่าทำเป็นคนจิตใจดีงาม นะครับนิ่งเงียบ แต่ให้จิตใจดีงามยังไงก็ต้องนิ่ง เพราะว่าของพวกนี้เขาเรียกว่ามันฝึกจิตมาแล้ว มันไม่มีอารมณ์ครับ คนพวกนี้มันไม่มีอารมณ์ นะครับเขาคือว่าคนของจริงไม่พูด ของพูดไม่จริง ทำเลย กลัวไหมล่ะ นะครับ กลัวนะน่ากลัวนะครับอย่าคิดว่านะครับว่า จะโถก็แค่นั้นเอง นะครับพลังจิตนั้นน่ากลัวนะครับบอกได้เลยว่าถ้าท่านไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์ นะครับผมที่เป็นสายนะครับพลังจิตบอกได้เลยว่าแรงเป็นอย่างมากท่านจะสัมผัสถึงแววตาท่านยังรู้ถึงภาวะจิต นะครับบางองค์ถึงขั้นเขาเรียกว่ามีพลังนับส่องมาถึงท่าน แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังมีแยกเป็นสายขาวกับสายดำสายขาวบ่งบอกถึงพลังที่นะครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความสบายท่านเข้าไปใกล้ไปกราบแทบตัก นะครับซบนวดหลวงปู่นะครับนวดหลวงปู่ครับขอให้ลูกร่ำรวยนะหลวงปู่ นะครับท่านได้พลังนั้นทันที พลังความเย็นสบาย นะครับพลังความแช่มชื่นพลังความเมตตาท่านไปไหนได้รับพลังนี้ก็มีแต่ความรักความเมตตากับคนรอบด้าน ความสุขความเจริญหลวงปู่ท่านเป่าหัวให้เพียง นะครับความร่ำรวยเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านมีความสุขไหมความสุขเกิดขึ้นนะครับบริวารต่างๆก็รับอานิสงส์ไปด้วย นะครับเพราะว่ามันมีพลังที่ครอบตัวท่านอยู่ นะครับสังเกตดูให้ดีครับ เพราะว่าพลังบวกนะครับจะทำให้คนอื่นเยือกเย็นเย็นสบาย แต่พลังลบ นะครับจะทำให้คนอื่นเล่าร้อนนะครับอยากจะเดินมาตบหัวท่านสักทีนะครับหรือว่าจะเอามือกระแทกปากของท่านสักทีนะครับหรือว่าเอาไม้หน้าสามฟาดท่านสักที มันคือพลังลบ นะครับต่อให้ท่านพลังลบท่านไม่ได้ทำอะไรท่านทั้งสิ้นนะครับบุคคลท่านนั้นไม่ได้คิดร้ายกับท่านนะครับแต่เพียงแค่ท่านไปอยู่ใกล้ พลังลบนั้นจะดึงดูดคนพวกนั้น นะครับเข้ามาชนท้ายตูดรถท่าน นกบินมาขี้ใส่รถท่าน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามามนต์คาถามนต์ดำเข้ามาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เอาเป็นเอาตายถึงขั้นจะกินไส้กินปอดกันแล้ว น่ากลัวมาก นะครับน่ากลัวมากครับพลังมืด เพราะสิ่งเหล่านี้มันเข้ามานะครับท่านไม่ควรที่จะอยู่ใกล้ ไม่ควรที่จะคิดลองดีเด็ดขาด อยู่ให้ไกลมากที่สุดมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังพินาศ นะครับแต่ของจริง เขาไม่พูด นะครับพลังบวก ที่ท่านมอบให้ท่านก็ไม่พูด นะครับท่านไม่รู้จะพูดไปทำไม นะครับ เองรับสิ่งนี้ไปเองมาไหว้ข้าเรื่อยๆเดี๋ยวเองจะรวย เขาไม่พูดครับ เองมาเรื่อยๆเองจะเย็นสบายจิต เองจะมีความสุขสบายคนรอบกายจะเกิดเมตตามหานิยมและเองจะมีเงินมีทองเข้ามา เขาไม่พูดครับ เพราะว่ามันเป็นอำนาจจิตที่ควบคุมจิตใจแล้วว่าดูลักษณะท่าทางของบุคคลท่านนี้นะครับมีจิตใจที่เมตตาสูง มีพลังคุณธรรมสูง เยือกเย็นเป็นอย่างมากไม่จำเป็นต้องสาธยาย ความเมตตาไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้ไขให้กรรมของใครดีขึ้น นะครับ สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์ของจริงเขาไม่พูด นะครับ ท่านสังเกตกันเอาเองครับของจริงเขาจะไม่พูดนะครับเขาจะหัวเราะยิ้มอย่างเดียวแต่ว่าเขาแนะนำ นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านพลังไม่ดีหรือด้านดีเขาก็แนะนำยังไงก็มีความเมตตา พลังมืดพูดผีวิญญาณร้าย ที่อยู่รอบกาย นะครับ เพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทไม่ควรไปสถานที่อโคจรอย่างเช่นวัดร้างนะครับสถานที่ลองผีนะครับทดลองกันสารพัดนะครับดวงจะตก นะครับสิ่งเหล่านี้จะตามติดไป ตลอด จะปัดยังไงก็ไม่ไปครับอาคมท่านแข็งกล้าขนาดนั้นหรอ เขาไม่ไปไม่กลัวพระเขาไม่กลัวนะครับอาคมก็ไม่กลัวอะไรก็ไม่กลัว นะครับอย่างเก่งก็ร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วจะกลัวทำไม ครับ ของจริงเขาไม่พูดครับ เขารู้ของเขาเอง ว่าไอ้นี่เก่งจริงหรือเปล่า ถ้าเก่งจริงเขาร้อนหนาวเขาเพ่นไปแล้ว นะครับ เขาเรียกว่าตายทันที นะครับ อันนั้นคือของจริง นะครับแต่แค่ร้อนร้อนหนาวหนาว นะครับเขาก็นะครับ อดทนนะครับเดี๋ยวเพื่อบุญกุศลวาสนาเขาก็จากไปเอง สิ่งเหล่านี้จะทำให้ดวงชะตาตกให้ไม่มีเงินมีทองไม่มีข้าวจะกินหวยก็ไม่ถูกกิจการการงานพังพินาศหมด นะครับเรื่องบางเรื่องไม่ควรที่จะแตะต้อง การที่เราไม่มีโชคลาภไม่มีเงินทองเลยเนี่ยจะทำให้เราย่ำแย่ และจิตจะอาจถึงขั้นเป็นวิปลาส นะครับเห็นไหมครับเพียงแค่ท่านเข้าไปอยู่ใกล้เท่านั้น ยังไม่เจอดีเลย ยังไม่ส่งอำนาจจิตมา ครอบงำ นะครับถ้าส่งอำนาจจิตครอบงำเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานดิ้นทุรนทุรายนะครับ ร้องไห้เท่าไหร่ไม่มีใครช่วยได้ ไปหาหมอหมอก็ไม่ช่วย นะครับไปหายายยายตำหมาก บอกได้เลย นะครับสิ่งเหล่านี้มันเกิดกับตัวท่าน นะครับสายและมือกระบาดอย่าไปแตะต้องอย่าคิดลองดี นะครับด้วยคิดว่ามีอำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้นที่ตัวเรา นะครับมีจริงไหมมีจริงครับ แต่ว่าท่านไม่ควรที่จะ ไปยุ่งเกี่ยว นะครับเพราะว่า คนที่มันมีในลักษณะนี้เขาเรียกว่าถูกกำหนดเอาไว้แล้ว นะครับเขาก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครหรอกแต่ว่าเองเข้ามาเองนะ เองก็รับไป เราพูดถึงพลังจิตของเขาแล้วนะครับเพียงแค่ท่านมองตานะ เพียงแค่ท่านมองตาท่านก็รู้สึกได้แล้วว่าคนคนนี้ นะผมพลังจิตของเขาแรงมากนะครับพอมองตาปุ๊บจะมึนหัวเลย นะครับมึนหัวมึนงงนะครับเหมือนโดนสะกด นะครับ พลังจิตเขามองแรงมากๆนะครับ ท่านไม่ควรที่จะไปนะครับผม นะครับลองดีเขาเรียกว่าลองดี นะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับบุคคลท่านนี้นะครับเขาเรียกว่าของจริงไม่ใช่ของเล่นแล้วนะเองอย่ามาลองดีนะครับเราพูดถึงพลังจิตไปแล้ว ทีนี้เรามาพูดถึงลักษณะท่าทาง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเกี่ยวเรื่องไสยเวทนะครับทุกสิ่งทุกอย่างลักษณะท่าทางก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับถ้าเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนามีบารมีเขาก็จะมีบารมีตามไปด้วยนะครับมีลักษณะตัวใหญ่สูงใหญ่มีอำนาจนะครับเราก็สมควรที่จะกราบไหว้บุคคลท่านนี้ นะครับผมแต่ลักษณะท่าทางตาค้ำ นะครับ ไปแตะต้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นนะครับเขาก็จะมีอำนาจจิตไปทางนั้น นะครับขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแต่ละท่าน นะครับคลิปนี้เป็นธรรมทานนะครับ เพราะฉะนั้นการสังเกตลักษณะท่าทางนะครับพลังขมึมอยู่ข้างหลังเขา นะครับสัมผัสได้เลยบอกได้เลยสายลายมือกระบาดท่านจะสัมผัสได้ทันที นะครับลักษณะท่าทางโงเห้งจะออกมาหมดนะครับไม่มีอะไรที่จะสามารถปิดกั้นได้ นะครับไม่มีอะไรที่จะสามารถปิดกั้นได้นะครับตาลักษณะตานะครับจะเหมือนในหนังเลยครับ นะครับจะเหมือนในหนังเลยนะครับบุคคลท่านนั้นนะครับดูมีสง่าราศีสว่างสดใสนะครับ เราอยากจะไปกราบ นะครับมีบุญกุศลมากนะครับมีบารมีมากนะครับนี่ครับของจริงไม่พูดเล่น แต่ของจริงไปทางด้านบวก แต่ถ้าไปทางด้านลบนะครับลักษณะท่าทางก็จะมี นะครับเข้มขรึมนะครับ พูดคุยก็เหมือนกับปกตินะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่พลังต่างๆมันจะบ่งบอกออกมาจากลักษณะสีผิวท่าทางออกมาให้เห็นได้ชัดพลังจิตแข็งกล้า เพียงแค่พูดเอ่ยวาจาคาถาออกไป นะครับเกิดผลทันที นะครับประหารศัตรูให้พังพินาศก็ได้ นะครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นพลังบวก นะครับถึงแม้ท่านจะเป็นผู้ที่นะครับผมมี เกี่ยวกับรู้ศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้น นะครับท่านก็ยังมีเมตตาอยู่ดีนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเราไปไหนนะครับสายลายมือกระบาด นะครับจะต้องกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดีก้มหัวเข้าไว้ อย่าอวดดีอวดเก่งของจริงเขาไม่พูดของพูดไม่ใช่ของจริง นะครับเขาทำเลยนะครับอย่าคิดลองดีครับสายลายมือกระบาดนะครับไปไหน นะครับสายไหนเขาก็เมตตาเราเป็นเรื่องดีที่สุดครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาสาธุสาธุสาธุผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาครับสวัสดีครับ